ดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมนต์โอมชาแนลนะคะทุกคน เดี๋ยวนี้เรา มาส่งน้องแอดมินไปโรงเรียนนะคะ ฮะ ใครแอบกินเยลลี่หมี ใครแอบกินเยลลี่หมีป้าแตนบอกป้าแตนเลย
ป้าแตน ไม่อยากกินเยลลี่หมีของป้าแตนได้ไหม
อยากกินเยลลี่ต้องเคี้ยวดีๆนะ ใช่หรือเปล่า
มันเคี้ยวยาก
มันเคี้ยวยากต้องเคี้ยวดีๆเดี๋ยวมันติดคอ เคี้ยวดีๆ
อย่าทำแม่ถ่ายคลิปอยู่ นี่นะคะ ฝนตกเป็นอันที่เรียบร้อยนะคะทุกคน รอที่ไหน รอตรงหญ้านี่มา
มันยากไปดูจะได้เห็น
เห็นรถด้วย
ค่าส่งค่าอะไรเพื่อนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
หญ้ามาส่งนะคะทุกคนโอ้โห
เดี๋ยวไปที่ครัวเขาบอกเขาในบ้านบอกป้าให้มาทานข้าวนะบอกงี้ทานได้ค่ะ โอ้ลงปั๊บฝนมาเลย
แสดงว่า
นี่นั่งถ่ายรูปไปแล้ว
อ๋อสีมันสดเพราะว่าอันนี้เพิ่งย้อมใหม่แน่นอน
มันย้อมใหม่สีมันสีปอยมันกินปอเลย มีน้อยนั่งถ่ายรูปแล้ว ถ่ายตรงนี้นั่งตรงนี้ถ่ายรูป นั่งเบาๆ คนตัวเล็กก็จะนั่งได้ เราจะถ่ายรูปนะคะทุกคน
สีไม่ติดนะ
เราจะถ่ายรูปกันนะคะ
ทั้งหมดนี่คือ400โลแม่นบ่
ถ่ายรูปได้ไหมเนี่ย
แต่ว่าหญ้าที่เราตากไว้ก็ยังไม่เก็บเหมือนเดิม
ถ่ายรูปยกนิ้วหน่อยค่ะ
รสชุ่ม
รถชุ่ม เอาถ่ายรูปกันแล้ว หัวใจไงหัวใจหัวใจ เอาทำไงวะ หัวใจเราเป็นรูปอะไรเนี่ย หัวใจเราเบี้ยวๆแล้วนะเนี่ย มันไม่ค่อยเข้ากันต้องทำยังไง ข้างนั้นสิข้างนี้สิ โอ้ยทำเอง อันยกขึ้นหัวใจอยู่ไหนหัวใจอยู่ข้างไหน เยลลี่เข้าปากด้วย หัวใจค่ะเคี้ยวดีนะคะ
เคี้ยวยาก
มันเคี้ยวยากอะเยลลี่ต้องเคี้ยวดีๆงั้นเดี๋ยวติดคอ เคี้ยวดีๆเคี้ยวดีๆ
คอตาย
นี่ช่างวาแท้มาเนี่ยโอ้โหเราปวดโผล่แล้ว
400 โล
เดี๋ยวรอรถมา
วันนี้น่าจะยังไม่ได้ปลูกเพราะว่าฝนเหมือนจะตก น่าจะยังไม่ได้ทำ
แล้วพอ แอนมา เขาจะมีวิธีเขาสอนวิธีการอยู่ แล้วก็มาลง แต่สีเนี้ยสวย สีนี้ออกแดงหน่อย ตัวนี้สวย แล้วที่เราเขาส่งวันมันจะสิ้นกว่าตัวนี้นะ
ฉีด
เพราะเขาไม่ได้ลอกนั่นออกร้านอีกคนละร้านนะ
บอก
เขาไม่ให้ลอกเปลือกออกเขาตากแห้ง นี่เป็นร้านนี้เขาลอกออกเรียบร้อย อะไรคะ
สีมัน คือยามพอดำหน้า
สีพาสเทล
<laughs> คือสีขี้ตมนี่
เออเป็นสีขี้ตุ่มเป็นสีพาสเทล เอ็นมา มีผีเสื้อจับด้วยแป๊บเดียวเอง
เห็นไหมมิน จับ
ผีเสื้อ
จับได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าจับมันจะดับติ่งเลยแล้ว
ก็แต่ไม่ผีเชื่อจับด้วยอ่ะ
ผีเสื้อจับด้วย
เชื่อจับเจอไปเอานู่น
เอาไหน
ไปดูปลาไปมินแม่เลี้ยงปลาไว้นะ
มันมีน้ำให้เลี้ยงอยู่บ่
มีค่อยมาเติมอยู่
อ๋อคนข้าวเสร็จแล้วเนี่ย อ้าว
เอารถมาแล้วนะคะส่งเด็กไปโรงเรียนนะคะ
ป้ายแล้วมีไอ
แล่นขึ้นรถ
ถ้าเล่นปลามันมีแต่ถ้าทำความสะอาดบ่อแล้วก็เอาฟากมาเสพในการยังได้อยู่ใช้ได้อยู่หรอ
ได้แต่มันบ่มีปลั๊กไฟอ่ะให้ต้องให้มือต่อมา
มันเหมือนตอมาไว้ข้างหน้า
ค่อยเลี้ยงไว้ตั้งแต่ถึงแล้วมันแพร่พันธุ์นึกว่ามันจะตายหมดแล้ว
แต่มันมีน้ำมันไม่ได้ มันได้แต่คายน้ำผมดิ
กินมีหอยก็จักมาแต่สิเลอหอยก็
มันก็มาตายน้ำหน้าแล้วมันกินปลาบ่
หอยเกี้ยวน้อย
เออหอย ขั้นหรือเปล่าหรือหอยเกลียว
มันยาวๆเลย
ไม่หอยขั้นบ่
นี่หอยมันยาว
หอยเกลียวก็มันอยู่เดี๋ยวนี้มีหอยขั้นนะ ก็เอาหอยมาปล่อยยังอยู่
คนปลาที่เราเลี้ยงไว้ เอามาปล่อยไว้ตั้งหึงแต่มันก็ยัง
เออ ไม่มีขึ้นบ่อนี้นะป่ะมันหอนมาบ่อนี้นะ
ขึ้นแล้วแต่ว่ามันน้ำมันแห้งตรงนี้มันบ่แห้งตลอดเลยตรงนี้บ่เคยแห้งเลย
บ่
ถึงแห้งกับมีคนมาเห็นก่อน
เข้าคือเห็นเพื่อนทุกคนคือมือ
นี่นะคะ
ถ้าเท่ากันตกนะมันถ้าเท่ากันก่อนอยู่บ่
วันนี้เป็นบรรยากาศครึ้มๆนะคะฝนรินแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้ ส่งแอดมินน้อยเสร็จนะคะวันนี้จะสีข้าวนะคะทุกคน เสารถมานะคะเพราะเขาขนข้าวกันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แต่ฝนก็ตกรินๆนะคะทุกคน ดอกไม้ยังไม่ลง ดอกผักบุ้ง ส่วนป้ายก็ย้ายไปอยู่ทางด้านนั้นนะคะ พัดลมหนาวทุกคน ลมหนาวกับฝนตกริน อยากรู้ว่ารถคันนี้ใช้กุญแจไหม บรรยากาศช่วงเช้านะคะทุกคน YouTube ก็ไปรวมกันที่กลางนานะคะ เราจะเตรียม เดี๋ยวให้ทางรถของบ้านพี่นิตยานะคะมา ลมหนาววอยๆ